สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่องjadumjumbhaนะคะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่องjadumjumbhaอืมนั่นแหละค่ะอยู่กับช่องjadumjumbhaนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมา
เซอร์ไพรส์วันเกิดซิมมี่กันนะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็น วันที่แบบสุดพิเศษแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเป็นแบบว่า โอ๊ย วางแผนกันมานานมากตั้งแต่เดือนมกรานะคะทุกคน
โอ้แต่แต่จะบ้าตายนะคะทุกคนแบบว่าวางแผนแบบหลอกซิมมี่อย่างงู้นอย่างนี้นะคะจนแบบว่าซิมมี่ร้องไห้ไปแล้วรอบนึงนะคะ <laughs> แล้วทุกคนคือถ้าแบบซิมมี่ไม่ร้องไห้อย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกใช่ไหมอืมก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแผนคือแบบจริงๆอ่ะคือแบบเขาเรียกพูดโน้มน้าวให้ซิมมี่แบบรู้สึก
ดูชั่วเนาะ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรดูเสียใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ อืมไปไม่ได้นะอะไรอย่างงี้
แล้วก็เราก็วางแผนว่าเราไปไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเราไปเซอร์ไพรส์เนี่ยซิมมี่จะเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ <laughs> ไม่ชั่วนะทุกคนคือเราแบบว่าเป็นคนดีนะคะแต่ว่าเพื่อเพื่อคอนเทนต์นะคะเนาะซิมมี่เนาะ
อันนั้นมันไม่มีหมวก อันนี้มีหมวก อันนั้นมีขน มีผม
ไม่เอาซิมมี่กูจะยกเลิกเขาละ กูไม่สั่งละเดี๋ยวกูกูไม่สั่งละเดี๋ยวกูยกเลิกเขาละ
ทำไม
ไม่เอาช่างมันเถอะอีดอกสองร้อยกว่าบาทเองตองไปอ่ะ
มัน เปลืองสองร้อยกว่าบาทได้ได้ตัวเล็กอีกตัวนึงเลยนะ ตัวเล็กแบบห้อยกระเป๋าอ่ะ
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
แพ้ทำไงดีอ่ะบ๊ะมันฟิวอ่ะบ๊ะมันฟิวอ่ะ
ไม่ก็คือแบบ พี่พี่กูมันแต่งงานไง ที่สุรินทร์อะ แล้วแม่กูก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดไอซิมอะแม่กูจองตั๋วไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปนั่งดูร่างทรงด้วยซิมไม่เป็นไรนะ นิ่งเลย นิ่ง ลืมแล้วคนมันมันเราคงไม่ใช่คนสำคัญที่แกจะอยากให้ไป ลืม
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
มันนี่
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
จริงคือเมื่อวานเพื่อนคุยกันจริงๆเพื่อนนั่งคุยกันอยู่ว่ามันไปไม่ได้ มึงเข้าใจไหมเนี่ย รู้แล้วเมื่อกี้โทรมาใครโทรมา
ตายเลย ถึงแล้ว
อย่าร้องนะ ไปแล้วไปเอาข้าวแล้ว เอา
มึง ตึงมาก ทำยังไงดี
กูบิวแรงไปเหรอ
ตึงมาก
กูบิวแรงไปเหรอเฮีย
ตึงสุดยะอีดอก
คนคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา เที่ยงคืนสี่สิบสี่นาทีแล้วนะคะ สี่สิบสี่วิ สี่สิบสี่นาทีค่ะถูกแล้วค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่า ไม่มีใครแฮปซิมี่เลยนะคะทุกคน
คือจริงๆอะแบบสงสารมาก เพราะแบบเหมือนแบบเพื่อนๆอะน่าจะแบบแกล้งๆกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งแบบบางคนอาจจะงอนด้วย อย่างเช่นแพทตันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าซิมี่อะมันทำวีรกรรมไว้เยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอติดตามกันต่อไปว่าซิมี่จะเป็นยังไงนะคะ
คนคะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ข้างล่างตึกซิมมี่แล้วนะคะทุกคนจริงๆอ่ะวันนี้วันที่เราเอาขนมมาให้เพื่อนชิมก็คือวันเดียวกันกับที่เรา มาเซอร์ไพรส์ซิมมี่นะคะแล้ววันนี้ก็คือ เราอะนะกับเอิญไว้ว่าแบบเออเดี๋ยวต้องเอาแบบขนมเนี่ยไปฝากที่ห้องเอิญก่อนนะเพราะว่ามันต้องแช่ช่องฟรีซเออแล้วคราวนี้ทุกคนคือตึกเอิญกับซิมอ่ะอยู่ตึกเดียวกันแล้วก็อยู่ห้องตรงข้ามกันแล้วแบบ โคตรกลัวซิมเห็นอ่ะ เพราะว่าเราอะโกหกซิมว่าไปร้อยเอ็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าจะรอดไหมคะ ตอนนี้ก็เอาของไปให้เอิร์นี่แล้วนะคะ เอิร์นี่ไม่ชอบออกกล้องนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็คือฝากไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยว จะมา จะมานี่อีกทีน่าจะประมาณช่วง บ่ายสามถึงสี่โมงเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนๆสะดวกกันตอนนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็แอบมาทำกรอบรูปให้ซิมมี่นะคะ ในคือร้านอยู่ในมหาลัยนะคะ ทุกคนร้านเนี้ยเรามาทำประจำเลย เวลาแบบพวกแบบปัดฉิมอะไรเงี้ยก็จะทำรูปให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าเราอะปีที่แล้วอะเราไม่ทำให้ซิมมี่เป็นกรอบแบบเป็นกรอบตั้งนะคะ ให้เป็นแต่รูปภาพอย่างเดียว ให้เป็นแต่แบบแผ่นรูปอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทำกรอบให้ เอออย่างเงี้ยก็เดินผ่านมาก็ สะดุดตาก็เลยเออแวะทำให้หน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะทำให้นะคะ เป็นรูปที่แบบ ชอบมากนะคะ คือจริงๆอะ รูปนั้นเป็นรูปแรกเลยนะคะ ทุกคนที่ถ่ายคู่กันแบบดีๆอะค่ะ ไม่เคยถ่ายรูปคู่กันดีๆสักครั้งนะคะทำหน้าแบบตลกตลอดเลยนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน รูปนี้เป็นรูปที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วก็ซิมมี่ก็เคยบอกว่าซิมมี่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็เลยเอามาอัดนะคะทุกคน ไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้เค้กมาหนึ่งก้อนนะคะทุกหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์นะคะทุกคนเป็นเค้กร้านโบเค้กนะคะ จริงๆนะคะ ไม่ได้จะซื้ออันนี้เลยนะคะ ทุกคนจะตั้งใจซื้อแบบของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยพวกตุ๊กตาหรือแบบเป็นงาน handmade นะคะ แต่ว่า เออคือจริงๆอ่ะเดินมาเข้าห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินผ่านร้านแล้วก็เห็นเค้กปอนด์หนึ่งอ่ะพอสะดุดตา ก็เลยเอาไปเลยนะคะ น่าทานมากด้วยเป็น พี่เขาเดินจะชะลอขอโทษนะคะ เป็นแบบเป็นเค้กแบบว่าเออ เป็นรูปหัวใจนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่หน้าเซเว่นนะคะ รอโฟกัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ซิมมี่นะคะ น่าจะประมาณห้าโมงนะคะทุกคน
ยน อันนี้น้ำจิ้มหัวปลาที่ขอเพิ่มอันนี้กรอบรูปนะ อันนี้กรอบรูปมันจะมี อันไหนที่ขอเพิ่ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ ถ้าเป็นพริกเป็นน้ำจิ้ม แล้วถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นอันนี้เขาเรียกน้ำราดนะ มันรู้จักใช่ไหมแล้วก็จะมีซอสที่ขอซอสอ่ะ ซอสที่มันบีบเป็นโรยเป็นโรยเนี่ยมันจะไม่ใช่น้ำจิ้มนะตัวนั้นนะเป็นเป็นโอเคนะครับผม
แล้วเป็นอีกโสโครกมันรัก
วันนี้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์เขาอยู่ด้วยกันได้จ้ะ
ไม่ได้เมื่อกี้กูเห็น
ตะโกนตะโกนด่าจริงเหรอ
เออ
ไหนไหนไหน
เมื่อกี้อยู่
ไหน
ไหนเหี้ย รักกันมากมั้งน่ารำคาญ สัตว์
ทำไมอ่ะ
กูเล่นเกมอยู่ก็มาเรียกกูลง แม่งเสียเวลา
แม่กู
ไหน
ถือ อุ้ยที่ล็อกขวาอยู่ประมาณไปตรง ล็อกขวาอีอุ้ยนี่ผมโคตรมันเลยนะพี่ซิม
มันไม่อาบน้ำเลย
ก็คุยไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผมอะไรเลย
แม่อยู่ไหนอะเดินหาดิ
ไหนอะ ไหนอะ
แม่
ไหนนั่นไงรถแม่มึงอะ
ไม่แล้วคือแม่มึงอะอยู่ไหน
นู้นอีซิมฝนตกแล้วไปดูแม่เร็วเร็ว
ฝนตกที่อะไรอ่ะ
ทำไมแม่อยู่ไหนไหนอะ
ตะโกนเรียกแม่
แม่
แม่
ไหนอะ
แม่
แม่มึงจอดรถทางไหน
กูไม่รู้
ถามจริงคนเต็มเลยนะ
แม่ซิมตะโกนเร็วซิม
อะไรวะเลย อ่ะ
แม่มาไล่ลงมา
พักแป๊บพักแป๊บ
อะไรเป็นอะไรไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย อุ้ยร้องไห้
ร้อง ร้องไห้จริง
มันน้ำตามันไหล
จริงเหรอ
น้ำตามันไหล อีบอยมันร้องไห้
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึง
อุตส่าห์รีบบินกลับมาเลยนะ
Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มารู้สึกไงบ้างคะ มึงพูดสิกูถีบไปยูทูบยูทูบยูทูบ รู้สึกไงบ้างคะแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
รู้สึก พูดไม่ออกเลยค่ะ เจอเจอ ดูโอ้ยจะให้พูดอะไรมันพูดไม่ออก
มึงรู้ไหมว่าแผนเนี้ยเพื่อนเขาเตรียมกันตั้งแต่ปลายมกรา เขาเตรียมว่าเขามึงรู้ไหมที่ผ่านมานะตั้งแต่ที่บิวมาหมดเลยนะที่แบบอะไรก็ตามที่กูพูดหรือว่าอีฝนพูดตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเฟกหมดเลย
คืออะไรพูดอะไรกัน
ที่แบบพวกกูบิวแบบเอาแต่เล่นมาโลอีควายไม่สนใจเพื่อนบิวหมดเลยการแสดง
อีแพทอีแพทนี่ก็ยังไม่รู้นะว่าบิวอะ
อีแพทก็ไม่รู้มึงรู้ไหมแผนเนี้ยมีแค่กูกับฝนที่รู้
ทุกคนคิดว่าแบบเอออีเหี้ยเอ้ยกูแบบท้อแท้อีกัดพูดจนเพื่อนท้อแท้อะมึงคิดดู
กูเก่งปะ
ยังมันนี่ไง
กูบิวเก่งไหมกูบิวเก่งไหม
กูก็หายไปเลย
ใช่มันหายไปเลยมึงรู้ไหมว่าจะมีเนี่ยรู้ป่ะอันนี้รู้ป่ะ
ไม่รู้
เพื่อนเขาเพื่อนเขาเตรียมงานกันเป็นเดือนไอ้เหี้ยเพื่อนมึงคนเดียวอะ
วันเกิดกูไม่มีใครแฮปกูเลยแม้อีควายเขาแฮปกันเต็มบ้านเลยมันเหี้ยไม่รู้จักงาน
แม่ไม่เอาลงแล้วนะของน้องเอาลงยัง ของน้องเอาลงยังที่น้องแฮปมันจะหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ
ของน้องลงอ่ะ
เออ
กู save ไว้แล้ว
มันอะไม่ไม่สนใจ
ลงแต่ใครแล้วผู้ชายใช่ไหมแพท
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
กูลงเป็นโทนเฉย
มันอะบอกว่าไม่มีใครสนใจมันมึงอะไม่สนใจเพื่อนสักคนเลย
ๆก็เบื่อล่ะ
มึงรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ยไม่มีใครเตรียมมาเลยนะว่าจะไม่แฮปอะทุกคนแม่งพอเพียงหมดเลยเว้ย
ก็คือ อีการ์ดไม่ได้บอกเลยนะคะว่าอันนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทำอันนี้เสร็จนะคะทุกคนแล้วอยู่ดีๆกูก็เห็นพวกผู้หญิงเดินลงมานะคะกูก็รีบวิ่งหนีเลยนะคะเมื่อกี้แล้วก็สักพักนึงโอเคไม่ทันแล้วค่ะทุกคนก็เลยแบบว่านั่นแหละค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นตามในคลิปเลยค่ะ
ผูกอันนี้กัน
โอ้
ยากเหมือนกันนะมันต้อง
อีกคู่ละ
นะคะมึงแนะนำยังวันนี้มีใครมาบ้าง
วันนี้นะคะก็จริงๆอะทุกคนมีแตงกวาคือตอนแรกอะมีแพตตันแตงกวา แพตตันแตงกวาคือไม่รู้แผนการที่เราเออแพตตันเออแล้วไม่เอาลงมาด้วยอะ
มันไม่ลงมาทำงานอยู่
ไม่ใช่ก็ไม่มีใครบอกอะไรไอเอิญก็ขึ้นไปทำงาน
ไม่กูเตรียมมาแล้วมันบอกทำงานอยู่โอเคพูดต่อ
นั่นแหละค่ะทุกคนมีเอิญมีแพตตันแล้วก็มีแตงกวา ฮะ
เสียงดังเอาไปคัดคัดคัดวันนี้มีใครบ้างคะคุณจะดาม
อะไรนะคะ
วันนี้มีใครบ้างคะ
วันนี้นะคะก็มีแพตตันมีแตงกวา มีเอิญมี อีแตมมีอีบ้านี่นะคะก็คือโฟกัส
กูไม่แต่กูจะออกอากาศแค่นั้นแหละกูจะออกอากาศเลียว อันนี้เจ้าตัวที่แท้จริง
โฟกัสนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวนะคะก็คือ ซิมี่นะคะทุกคนกล้องนี้มันเอ้ยคลิปนี้มันกล้องมันจะแบบสายสายไปสายมาสายไปสายมาหน่อยนะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงชุลมุนมากเลยนะคะ ทุกคน
ไม่ได้ซื้อนะกูบอกก่อน
มึงเลยมึงเลยยังไงยังอะไรกู ทำไมว่าอะไรโอ้โหกูเห็นกูเห็นกูเห็นมึงเลย กูตกใจเลยไอ้บอกเพบอกเพมึงก็ไม่ได้ อันนี้ออกก่อนเดี๋ยว
อันอันนี้คือแบบรูปที่ซิมมี่บอกว่าชอบนะคะ เคยพูดจำไม่ได้เหรอ น่ารักไหมตอบ อันนี้คือรูปแรกที่ถ่ายด้วยกันนะคะทุกคนคือถ้าจำไม่ผิดนะคะรูปนี้อยู่ในห้องห้อง teacher นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็เซอร์ไพรส์ซิมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่า mission complete นะคะ ทุกคนเพราะว่าซิมี่ร้องไห้ค่ะทุกคน ทุกคนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้คือป้า เอ็ม เค เขาแถมมาให้กับเค้กเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เค้กที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็อันนี้บราวนี่
มึงส่ง TikTok
บราวนี่ที่โฟกัสทำให้ซิมี่นะคะ อุ้ยไอ้แม่งเลย นี่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สรุปถ่ายกล้องนี้
กดกระดิ่ง
กิ้ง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 จริงจริงดิจริงจริง
โอ้ยไอ้เหี้ย
อีซิมอีซิมหันมากูอ่านหมดแล้วนะ
ช่วยด้วย
แล้วโหดนะไม่ตื่นไม่ตื่นอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกูฟ้องแม่กันแน่แต่กูเล่นเพื่อนจะเล่นมาโลกูปะล่ะแต่กูเล่นกากนะกูยิงไม่โดนเลย กูเล่นโง่มากโอ้ยการกูลองเล่นมาโลละมึงกูตัดสินใจถูกมากที่กูไม่เล่นต่อ เกมเกมนี้เล่นยากที่สุด
อีดอกเย็นมาก
Happy birthday
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะซื้อกระเป๋ามาให้เหรอ ของของเก่าไปไหน
อุ้ย
ขอโทษขอโทษที่เราปาก
กัดกัด
อันนี้คือที่กูจะสั่งให้มึงแต่ว่ามันหมด
อะไรอ่ะรถที่อะไร
เอามาอวสานอาหาร
มึงมันแกล้ง
มึงอีฝนผูกแบบ
ไม่ปิ้ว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 
เร็วๆขึ้นบน
ไอแพ้สูงร้อยเก้าสิบแล้วปะเนี่ย
ไม่ถึง
ร้อยเจ็ดแปดร้อยแปด
ไม่ถึงอีดอก ไม่กูมีรองเท้าด้วยไง
กูว่าร้อยแปด
มึงดูมึงดูส้นเท้ากูก่อน
แต่มึงสูงเท่าประตูบ้านกูเลยนะ
ถ่ายรูปมาดิ